ยินดีต้อนรับสู่รายการ BrightSteps Podcast
ที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดน่าสนใจจากข้อเขียนชุดหนึ่งที่อิงมาจากหนังสือ 12 Rules for Life นะครับ ซึ่งพยายามจะถอดรหัสชีวิตด้วยการผสมผสานมุมมองทางจิตวิทยา เรื่องเล่าเก่าแก่ แล้วก็ชีววิทยาวิวัฒนาการด้วย
ใช่ค่ะ เป็นข้อเขียนที่พยายามจะหาหลักการสากลในการใช้ชีวิตเลยนะคะ เหมือนกับการเดินทางจากความวุ่นวายไปสู่ความเป็นระเบียบ โดยอ้างอิงจากทั้งชีววิทยาแล้วก็พวกตำนานที่เราเจอกันในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ ข้อแรกนี่สะดุดหูมาก ยืนตัวตรงอกผายไหล่ผึ่ง ฟังดูเหมือนคำแนะนำบุคลิกภาพธรรมดาธรรมดา แต่ที่แปลกคือการเปรียบเทียบกับlobster อันนี้แหละครับที่แบบต้องหยุดคิดเลย
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ มันอาจจะฟังดูแปลกแต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพกลไกพื้นฐานทางชีววิทยามากๆค่ะ คือในโลกของ lobster เนี่ย เวลาพวกมันต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรหรือว่าสถานะในกลุ่ม ตัวที่ชนะมันจะมีท่าทางผึ่งผายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ซึ่งท่าทางแบบนั้นนะคะมันสัมพันธ์กับระดับเซโรโทนินในสมองที่สูงขึ้นโดยตรงเลย ทำให้มันมั่นใจขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้น
อ๋อ ครับ
ส่วนตัวที่แพ้ไปเซโรโทนินก็จะต่ำลง ท่าทางก็จะแบบงองอลงไปค่ะ
แล้วที่มันโอ้โหเชื่อมโยงมาถึงคนเราได้แบบน่าทึ่งมากๆก็คือ เรื่องยา อย่างเช่น Prozac ที่เรารู้จักกัน ที่ใช้รักษาอาการซึมเศร้าในคนเนี่ย มันทำงานกับเซโรโทนินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็ส่งผลคล้ายๆกันใน lobster ได้ด้วย อันนี้คือแบบแสดงว่ากลไกนี้มันเก่าแก่มากในทางวิวัฒนาการ
ใช่เลยค่ะ เก่าแก่มาก ๆ มันสะท้อนสิ่งที่เราเรียกว่าลำดับชั้นการครอบงำหรือ dominance hierarchy นะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างทางสังคมพื้นฐานมาก ๆ ที่เจอในอาณาจักรสัตว์เยอะแยะเลย รวมถึงมนุษย์เราด้วยนะคะ
อ๋อ ในมนุษย์ก็มีเหมือนกัน
มีค่ะ ถึงแม้ว่าในสังคมมนุษย์มันจะซับซ้อนกว่ามากก็ตาม แต่ว่าพื้นฐานเรื่องสถานะที่มันส่งผลต่อชีวเคมีในร่างกายเรา ความเครียด สุขภาพ หรือความรู้สึกโดยรวมๆเนี่ยมันยังคงอยู่ค่ะ คือสถานะที่ต่ำกว่าในลำดับชั้นเนี่ยก็มักจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกในแง่ลบ แล้วก็ปัญหาสุขภาพที่มากกว่าทั้งในสัตว์แล้วก็ในคน
โอ้โห แสดงว่าการยืนตัวตรงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องปรับท่าทางให้ดูดีเฉยๆแล้วล่ะสิครับ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ จริง ๆ แล้วมันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกกว่านั้นอีก มันคือการแสดงออกถึงการยอมรับสิ่งที่เรียกว่า ภาระแห่งการดำรงอยู่หรือ burden of being อะค่ะ
ภาระแห่งการดำรงอยู่
ใช่ค่ะ คือการยอมรับความรับผิดชอบ ความท้าทายต่างๆ ที่มาพร้อมกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ อย่างมีความหมาย ท่าทางที่เปิดรับผึ่งผายเนี่ยมันเหมือนเป็นการบอกตัวเอง แล้วก็บอกโลกรอบข้างว่าฉันพร้อมนะ พร้อมจะรับมือกับความจริงที่มันซับซ้อนของชีวิต ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งอันนี้แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความหมายจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ พอเราปรับท่าทีภายนอกแล้ว มันก็ส่งผลถึงข้างใน แล้วมันก็นำไปสู่การมองภายในตัวเองได้เหมือนกัน ซึ่งก็ไปตรงกับอีกข้อคิดหนึ่งพอดีเลยคือ เปรียบเทียบตัวเองกับคนที่คุณเป็นเมื่อวาน ไม่ใช่กับคนอื่นที่เป็นในวันนี้ ข้อนี้พูดถึงเรื่องเสียงวิจารณ์ในหัวเราเลยนะครับ กับการที่เราอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ยิ่งยุคนี้เห็นความสำเร็จคนอื่นง่ายมาก มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกแย่ได้ง่าย ๆ
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบกับคนอื่นนี้มันเหมือนเป็นเกมที่เรามักจะแพ้เสมอเลยนะคะ เพราะว่าเราอดไม่ได้จริง ๆ ที่จะเอาด้านที่เราคิดว่าแย่ที่สุดของเรา ไปเทียบกับด้านที่ดีที่สุดของคนอื่นที่เราเห็นผ่านๆ
อืม จริงครับ
ดังนั้นการเปลี่ยนจุดโฟกัส ให้กลับมามองที่ตัวเองในอดีตเทียบกับปัจจุบันเนี่ยมันเลยสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นเส้นทางการเติบโตของตัวเราเองจริง ๆ
แต่ในทางปฏิบัตินี้สิครับ ผมว่าหลายคนน่าจะยังติดกับดักอยู่ คือยังได้ยินเสียงวิจารณ์ในใจ หรือพอเห็นคนอื่นสำเร็จมากๆก็ท้อไปเลย ข้อคิดนี้มีวิธีช่วยให้เรา หลุดจากความรู้สึกแบบนั้นได้ยังไงบ้างครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง แทนที่เราจะถามว่าทำไมฉันไม่เก่งเท่าคนนั้นนะ หรือทำไมฉันไม่มีเหมือนเขา ให้เราลองเปลี่ยนมาถามตัวเองว่า วันนี้เนี่ยฉันจะทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเมื่อวานได้บ้าง มันคือการยอมรับก่อนเลยค่ะ ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองของชีวิต แล้วก็ตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่เราคิดว่าเราทำได้จริง แล้วก็จะลงมือทำจริง ๆ เพื่อที่จะพัฒนาการดำรงอยู่หรือ betterment of being ของเรานะคะ
อ๋อ เหมือนกับการที่เราแบบ ค่อยๆ จัดการงานที่มันกองกองอยู่ หรือเริ่มสร้างนิสัยใหม่ทีละเล็กทีละน้อยอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆ ที่เราทำอย่างรับผิดชอบ แล้วก็ซื่อสัตย์กับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในแต่ละวันนี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆนะคะ แต่การที่เราทำสิ่งที่เราบอกตัวเองว่าจะทำได้สำเร็จเนี่ย มันจะค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ความหมายขึ้นมาเอง ซึ่งความหมายในชีวิตนะคะ มันมักจะพบได้ตรงจุดที่สมดุลพอดี ระหว่าง order ก็คือสิ่งที่เราคุ้นเคยจัดการได้ กับ chaos ความวุ่นวาย
Chaos ความวุ่นวาย
ใช่ค่ะ chaos ก็คือสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย สิ่งที่ไม่แน่นอน ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ การเรียนรู้การเติบโต order หรือความเป็นระเบียบเนี่ยมันให้ความมั่นคงกับเรา แต่ chaos มันเปิดโอกาสให้เราได้ก้าวไปข้างหน้าค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว สรุปได้ว่าข้อคิดจากข้อเขียนเหล่านี้เนี่ยชี้ให้เราเห็นว่าทั้งท่าทีที่เราใช้เผชิญโลกภายนอก อย่างการยืนหยัดอย่างมั่นคง แล้วก็มุมมองภายใน คือการที่เราหันมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองจริง ๆ โดยเปรียบเทียบกับตัวเราในอดีตสองอย่างนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยในการนำทางชีวิตที่มันก็เต็มไปด้วยความท้าทายนะครับ
ใช่ค่ะ การกล้าเผชิญหน้ากับความจริง แล้วก็การวัดความก้าวหน้าโดยเทียบกับจุดที่เราเคยยืนอยู่ ไม่ใช่เทียบกับคนอื่น อาจจะเป็นหนทางไปสู่ชีวิตที่มีความหมายมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ลองไปคิดกันต่อก็คือ แล้ววันนี้ล่ะคะ มีการกระทำอะไรเล็กๆ บ้างที่เราเลือกจะทำได้ เพื่อให้ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองจริง ๆ แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะดูเป็นแค่ก้าวเล็กๆก้าวหนึ่งเท่านั้นก็ตาม
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ